โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Yo
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจ๊กับเช้งและก็ล็อกและก็ขนมโคตรแปลกในวันนี้
ใช่แล้ว
พูดเลยว่าขนมแปลกครั้งนี้รอนานมากแม่ <laughs> สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตกว่าพี่แกจะส่งมาถึงเรานะคะ
ครับ สั่งข้ามประเทศมาเลยนะครับ จากประเทศไหน
ชิงอะ
อ่า
เอาตรงๆนะสั่งจนลืมไปแล้วว่าเคยสั่ง พอเขาบอกว่าพัสดุมาส่งก็แบบกูสั่งอะไรไปวะ
<laughs> หลายคนน่าจะเคยประสบเหตุการณ์นี้นะครับ เออสั่งของเยอะจัดจนแบบว่าลืม
อืม จนลืมนั่นแหละ จะเป็นอะไรและรสชาติมันจะกินได้ไหม ไปลุกกันเลย
ไปดูเลย
ไปลูกทาซิชันช่วยช่วย ตามวัฒนดูของเราเนี่ย
วัฒนธรรมเว้ย
เราต้องเริ่มจากของแปลกน้อย มันเลยทุกคลิปเพราะเหม็น
ผัดกะเพรา
คือตามวัฒนธรรมของเราเราต้องเริ่มจากของแปลกน้อยไปแปลกมาก
ใช่
งั้นเราขอแปลกน้อย อันนี้ก็ครับพ่อครับ ให้ผมเอาหนังยางรัดไว้เลยไหมครับ
ดีครับ อ่ะ เริ่มจากขนมที่แปลกน้อยที่สุดของคลิปนี้ก่อนนะครับ
พ่อครับ เอาอย่างนี้เลยไหมครับ
ดีครับ
ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ใครที่เห็นแต่งตัวจะดูติดคอตลอดก็พ่อคะ
เอามามาอันแรกนะครับ อันแรกอันไหนวะ
อันนี้ละกันอ่ะหรืออันนี้เอาม่วงหรือเอาแดง
อ่า มาพร้อมกันเลยไหมเพราะมันเหมือนกัน
ม่วงหรือแดงม่วงหรือแดงอ่ะคล้ายๆกันมาแรกนี่
มาพร้อมกันเลย
มันคือขนมมันทอดกรอบที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่ารสชาติอะไม่คุ้น
อืม
อันนี้เป็นรสอะไร
อันนี้เป็น sweet potato นะครับ มันหวาน
อันนี้เป็นพริงเกิลรสผักรสมะเขือเทศอะ
อันนี้รสมะเขือเทศ อ่ะดูใกล้ๆ
จึง
อ่า
รสมะเขือเทศ <laughs> ซึ่งอีนี่ไม่กินมะเขือเทศ
อ่ะงั้นสลับกัน <laughs> อ่า
จะลองดูว่ามันจะกินได้ไหมเหมือนกันเอาลองชิมอันนี้ก่อนใช่ไหม
เปิดพร้อมกันก็ได้แล้วผัดกันดม อ่ะ กลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ กลิ่นมัน
เฮ้ยกลิ่นอันนี้โอเคนะ
เออกลิ่นนี้ก็ไม่ค่อย
อันนั้นเหม็นหืนนิดหน่อยอ่ะ
พูดไม่ถูกอ่ะ เออกลิ่นมันจะเหม็นเหม็นหืนนิดนึง
กลิ่นมันเหม็นหืนนิดนึงแล้วดูสีดีสีสวยมากอ่ะ
สีเขาจะแบบ
ดูดิสีม่วงกับสีแดงเลยอ่ะเอามาให้ดูดีกว่า
เออ
ดูดิทำแบบโฆษณาชิว
นี่ ส่วนสีม่วงก็เป็นอ่ย่างนี้นะครับ
นี
สีม่วงก็จะ เออ ก็ม่วงจริงๆว่ะแน่ๆ
ม่วงมากมันม่วงสุดๆ
โคตรม่วงม่วงกว่าทัดม่วงกว่าหน้าทานอสอีกเนี่ย
เขาใส่สีด้วยปะวะ
<laughs> ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาผสมอะไรบ้าง
อุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่มะเขือเทศอย่างเดียวแหละหรอเขาบอกว่ามันเป็นมะเขือเทศมอสซาเรลล่า
มันเป็น โอ้
เอาลองอันนี้ก่อน
อ่ะ อันแดงก่อนนะครับทุกคน
ลองอันแดงก่อน
รสมะเขือเทศมอสซาเรลล่า
หนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยลิ้นแตะปุ๊บฉันรู้สึกเจอมะเขือเทศเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่ารสชาติมะเขือเทศเต็มคำมากเลยอ่ะ
มันเหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ
อืม อุ้ยมันรสชาติเหมือนมะเขือเทศ
เหม็นเขียวอ่ะ
ทุกคนเคยกินมะเขือเทศที่มีมอสซาเรลล่าอยู่ข้างบนปะเออนี่คือใช่เลย
ไอแบบในรูปเนี่ย
เนี่ยแบบในรูปเนี้ย เป็นขนมที่รสชาติเหมือนในปกมากนะครับ นี่แบบนี้เลย
เฮ้ยประหลาดใจมากอ่ะคือคิดว่ามันจะเป็นรสมะเขือเทศแบบคลุกผงมะเขือเทศนิดหน่อยเหมือนไอ้ขนมมะเขือเทศห้าบาทนั่นน่ะ
อ่า
มันไม่ใช่มันเหมือนเอามะเขือเทศมาทำจริงๆแล้วเหม็นได้
และที่สำคัญที่
มะเขือเทศจริงด้วย
ที่ชิ้นนี้มันยังไม่ถูกเช้งกินเข้าไป เพราะเช้งมันไม่กินมะเขือเทศนะทุกคน
คือเขาเอาเข้าปากเขารู้สึกเลยว่าไอ้เชี่ยมะเขือเทศก็เลยไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เลย
เออแต่สุดท้ายก็กินนะครับ
อยากรู้อ่ะ
เป็นไงสำหรับคนไม่กินมะเขือเทศ
เหมือนกินมะเขือเทศเลยความเหม็นเขียวมาหมดเลยอ่ะ
เป็นมะเขือเทศในรูปแบบมันฝรั่งแผ่น
แผ่น ทุกอย่างเหมือนมะเขือเทศหมดเลยแค่ไม่มีสัมผัสเละๆของมะเขือเทศเท่านั้น
เออนั่นแหละอ่ะมาที่ที่ม่วงบ้างนะครับมันฝรั่งมันม่วงหลายๆคนนะน่าจะเคยกินในรูปแบบต่างๆมาบ้างนะอันนี้เป็นครั้งแรกของเรามาหนึ่งสองสาม อืม
หวาน
หวาน
มันเป็นมันหวานมันก็เลยหวานอ่ะ
ใช่อืม
อันเนี้ยเค็มเค็มชีสชีสมะเขือเทศมะเขือเทศแต่อันเนี้ย
อืม มีกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนมะเขือเทศอันนี้แต่อันนี้แบบ
อืมอันนี้ของหวาน
อืมถือว่าโอเคอันแรกก็ประเดิมไปด้วยมันฝรั่ง มันฝรั่งแผ่นนะครับที่ มาในรสของมันหวานและมะเขือเทศ
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
อร่อย
อันต่อไป
นี่เราก็จะชอบ
อันนี้เป็นอันที่เราหยิบมานะครับหนึ่งสองสาม ขนมปลาที่เป็นอ่าเวเฟอร์สอดไส้ช็อกโกแลต
มันเหมือนขนมญี่ปุ่นขนมเกาหลีที่มันเป็นปลาอันเนี้ย
น่าจะของ ญี่ปุ่นหรือเกาหลียี่ห้อเมโตะไม่แน่ใจ
จริงๆมันมีหลายรสหลายไส้ด้วยนะแต่เราเลือกมาอันหนึ่ง
อ่าเราจะแกะออกมานะครับ
ไหนให้ทุกคนดูหน่อย
นี่เฮ้ยน่ารักเหมือนปลาเลยเอาขนมลูกปลาหาจะให้เป็นรูปจิ้งจกเหรอวะนี่
ไหน โอ้
เฮ้ยทุกคนโหไส้มันเต็มมากเลยอะ เราอยากหักครึ่งให้คุณผู้ดูดูอะหรือว่าเรากัดดีวะ
มันไม่สนใจมุกฉันด้วยฉันรู้สึกแบบปูปลาไหน
อ้าว อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาไงดี
กัดละกันกัด
แกกอดเลยเหรอ
กัดหัวหรือกัดหางให้เชงเลือก
สงสารน้องอ่ะ
กัดหัวหรือกัดหางให้เชงเลือก
อืมเรากินปลาเราต้องกัดกัดตรงตัวกัดท้องกัดท้อง
หนึ่งสองสาม อืม
เป็นยังไง
อือหือจำไอ้ขนมโคนกุลิโกะที่เราซื้อมาทำภายในติมได้ไหมที่เชงชอบ
อันนั้นเหรอ
ที่เชงชอบมาหลอกเราว่าเป็นไอติมอ่ะ
อืมอ๋อ
หล่นไปแล้วครับหนึ่งชิ้น
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อ่ารสชาติคล้ายๆกันเหมือนในขนมนั้นเลยเนี่ยที่เชงเอามาหลอกเราว่าเป็นโคนไอติมมาทุกคน
อืม
อ่าเหมือนกันเลย
กูริโกะไอติมที่เราเคยกินในวัยเยาว์
เพียงแต่อันนี้มันมาในรูปแบบเป็น
ปลาเหมือนก็เหมือนทุกอย่างเลยติดฟันอยู่แล้วกู
ปลา เราก็นึกว่าข้างในมันจะแบบเป็นครีมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยที่ทุกคนเห็นนะ
เป็น อืม มันไม่ได้เหลวขนาดนั้นนะคะมันก็จะแบบ
มันเป็นเหมือนเวเฟอร์อ่ะ
ขนมเวเฟอร์ที่เรากินทั่วไปอ่ะแต่แค่มันเป็นรูปร่างหน้าตาปลาซึ่งมันก็น่ารักดี
อืม ใช่
ถือว่าผ่านเหมือนกัน
อร่อยอยู่อร่อยอยู่แล้วก็รูปร่างหน้าตาน่ารัก
สามอย่างแรกที่เรา review ไปซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ
อืม อ่า
เราซื้อจากฟู้ดแลนด์
ทีนี้เริ่มมาของที่หาซื้อยากขึ้นหน่อยแหละ
ใช่อันนี้เราสั่งจากอินเทอร์เน็ต
นะ ครับ
มีเห็นขายอยู่หลายเจ้าหลายร้านมาก Facebook ก็มี
อืม
มันคือนุ่มทีมดันหนักด้านไหนวะ
นี่ไงดะดะนี่เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
มันคือคุกกี้โมจิเว้ยข้างในเป็นโมจิไส้ยืดยืด
อะไรอ่ะ ว้าว
อยากกินท่าน
ว้า ว
ท่านโมจิต้องลอง
มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้น
ห้าชิ้นเองเหรอทำไมน้อยจังอ่ะนี่นี่ในซองมีซองในกล่องมีซองในซองมีกล่อง
ซองมีซองอ่าเป็นอย่างนั้นนะ
นี่เป็นอย่างนี้
อ่ะแกะออกมาสักหนึ่งซองทีละซองกันดีกว่าบริโภคแต่น้อยนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
มาฉีกไหม โอ้ย
เฮ้ยนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ
บอกเลยว่ามันเหนียวมากอ่ะ
นี่ได้แล้วพอออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้ ว้าว
เฮ้ยน่ารักไหนหักครึ่งกันบิครึ่งคนละครึ่ง
บีครึ่งนะอ่ะเช้งเอาครึ่งซ้ายไป
คนละครึ่งหนึ่งสอง
เยอะบ้าบ้าบ้า อ่ะดึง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 
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหแตกแตกเป็นผุยผงโอ้โห
เฮ้ยมันยืดจังอะ
เออมันเยอะจริงว่ะ
โอ้ my god หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างล่าง ชิมเป็นข้าวแกง อืมเฮ้ยอร่อยอืมติดฟันคุกกี้นิ่มๆอ่ะตรงกลางมีแบบเคี้ยวๆเหนียวเหนียวโมจิอ่ะมันเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตที่แบบโอเคกลิ่นช็อกโกแลตอาจจะไม่ได้แบบหนาแน่นมากนะคะตัวคุกกี้อ่ะมันจะร่วนๆแต่ว่าไอ้ไส้อ่ะหนึบมาก
เอางี้ร็อคบอกเลยว่ารสชาติอร่อยดีนะแต่ว่าขอติในเรื่องการเกาะตัวของคุกกี้แล้วกันคือด้วยความที่ข้างในมันเหนียวมากอะแต่ว่าข้างนอกมันร่วนมันก็เลยจะแตกแล้วก็หกเต็มเลยใช่
อืม ร่วงหล่นง่าย แต่มันก็มันก็ลุยกินง่ายดีนะคือฉันเคี้ยวสบายเลยอ่ะ
รสชาติอร่อยรสชาติอร่อยก็เป็นคุกกี้หนึบจริงๆอะถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้ไหมไม่ไม่แน่ใจนะ
อืม ก็อาจจะอร่อยขึ้นนะแต่ว่ายังไงก็ร่วนอยู่ดีคือหยิบกินว่าหกแน่ๆค่ะพยายามหาอะไรมาลองนะคะ
อืม ใช่ ระวังหกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะร่วนอ่า
อืม
นอกนั้นก็โอเคเลยอร่อย
เนี่ยแผ่นกล้องไหมดูดิ
นี่ดูดิความหกของมันหกเต็มเลยทุกคนเห็นปะ
ทาดา อยู่ในนี่อีกนะเนี่ย
นี่คือเนี่ยเมื่อกี้มันหกออกมาเนี่ย หกเต็มเลยก็ระวังกันนิดนึงนะครับ
<laughs> มาถึงอันที่ทุกคนรอคอยอันที่น่าจะไปอยู่บนปกคลิปนั่นก็คือ ผ้าอนามัยกินได้ ฟังไม่ผิดมันคือขนมผ้าอนามัยเราอะเคยกินขนมไอ้นี่แล้วใช่ไหมอะไรวะ
อ่า ยาสีฟัน
ยาสีฟันก็เคยแล้วแล้วเพื่อนของมันก็คืออีถุงยางจำได้ไหม
อ่า อ่าได้ดูร็อกซ์ดูร็อกซ์
เออดูโลกอันนั้นอะ
อ่า
เขามีเพื่อนอีกซึ่งมันคือผ้าอนามัยกินได้เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไง
เอ่อซื้ออะไรมาปรึกษาผมด้วยนะครับทีหลังเนี่ย
เราเลือกมาสองรุ่นพูดเลยมีความมีหลายรุ่นมีกลางวันกลางคืนกลางแจ้งอะไรหมดเต็มเลยมีหลายรุ่นด้วยนะ
เดี๋ยวนี้วงการขนมก็ไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วเหรอครับ
ไกลมาก
เออโอเค
จริงๆเขาถ้าฉันจำไม่ผิดนะมันมีรุ่นอยู่ประมาณสี่ห้ารุ่นหกรุ่นเลยล่ะแต่ว่าเราเลือกรุ่นที่เรารู้สึกว่าหน้าตาเตะตาแล้วก็ชอบ
อืม น่าจะน่า น่าจะรอดนะ มา
หนึ่งสองจี
เฮ้ย
ว้าว
อ่ะมันคือผ้าอนามัยนะครับ
เอารุ่นไหนกันดีคะเอารุ่น เอ บี ซี หรือเอารุ่น อี เจ หัวฟ้าคะ
เอ่อ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาดูธรรมดาก่อนแล้วกันดูดูจะเป็นพิษเป็นภัยน้อยที่สุดนะครับนี่
อ่ะ ลอง
คุณให้สุภาพบุรุษแกะผ้าอนามัยเหรอ
ก็นี่ฉันกำลังจะแกะให้นะคะเอาหรือยังคะ
อะไรครับ
โอ้โหเหนียวหนึบนุ่มหนับอ่ะโอ้โห ข้างในเขาเป็นอย่างนี้ละจ้า
ไหนหยิบออกมาดิ
ซองผ้าอนามัยแค่
เอ้ยเหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
คือผ้าอนามัยผู้หญิงอะเรารู้กันนะคะซองเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผืนผ้าข้างในก็เป็นประมาณอย่างนี้นะคะนี่แกะแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นซองข้างในแบบนี้แหละ
มา
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้นลองอันนี้ดูก่อนลองยี่ห้อ เอ บี ซี ก่อนนะคะ
เอ บี ซี
อุ้ยแพ็กเกจมีผ้าอนามัยลอยล่องมีปีกบินได้ด้วยอ่ ดูดิ มีแบบผ้าอนามัยบินแบบมีความสุข
อ๋อโอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับคุณเชงครับ
ลอง เฮ้ยฮะเหรอผ้าอนามัยผ้าอนามัย
เอออะไรอ่ะยังลบเหรอ
ซึ่งมันก็หน้าตาเหมือน
มัชเมลโล่ป่ะ
คุณหลอกดาวแพ็กเกจมันเป็นผ้าอนามัยแต่ข้างในมันเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะทุกคน
อ๋อ
เป็นไง
ก็มัชเมลโล่ธรรมดา
ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่แพ็กเกจละกัน
อืมเป็นขนม
เขาไม่ได้ล้อเลียนผ้าอนามัยขนาดนั้น
อืมเป็นขนมมัชเมลโล่ธรรมดาเนี่ยรสชาติก็มัชเมลโล่
อืม
ไม่ได้แปลกอะไรเท่าไหร่
เหมือนมาร์ชเมลโล่ที่เรามีทั่วไปอะค่ะ
อืม ทุกคนน่าจะเคยกินปกติอยู่แล้วอันนี้มันแปลกที่แพ็กเกจเฉยๆนะครับอืมข้างในเป็นแค่มัชเมลโล่ธรรมดา
เดี๋ยวก็เข้าใจล้อเลียนนะ เพราะว่ามาร์ชเมลโล่อะมันแบบมีความ
อืม มีสองสองสีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มีความพองพอง
อืมความพองๆด้วย
เหมือนเหมือนน้องอยู่อะ
อ่ะมาที่อันสีฟ้านะครับ อ่า
แกรุนแรงกับน้องเหลือเกิน
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนเขาหรอ
ไม่เหมือนว่ะมันแปลกๆมันเล็กๆนี่เห็นไหม
อุ๊ย อ่ะ
อ้าว <laughs> โธเช้งคุณหลอกดาว
อันก่อนหน้านี้ค่ะ อันก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้อันอันนี้เป็นอย่างนี้
มันเป็น อันนี้เหมือนอันเป็นมินินะฮะ
เหมือนอันนี้ที่ยังไม่ได้ประกอบร่างกันนะคะ
ใช่อันนี้เหมือนรุ่นมินิของอันที่แล้วนะครับ
อุ้ยกลิ่นไม่เหมือน
จริงจริงเหรอ
กลิ่นนี้สตรอเบอรี่กว่า
โอ้ยเอออันนี้กลิ่นหอมกว่าไหนนะ
อันนี้มีความสตรอเบอรี่กว่าไหนชิม อันนี้แบบอร่อยกว่า
อืมอันนี้กลิ่นหอมกว่า
มีกี่ชิ้นห้าชิ้นเท่ากัน แต่อันเนี้ยมันมีความสตรอเบอรี่มากกว่า
อืมอันนี้รสชาติเข้มข้นกว่ากลิ่นหอมกว่าแต่ว่าเราว่าอันที่แล้วมันเหมือนกว่านะถ้าจะพูดถึงว่ามันเหมือนผ้าอนามัยอ่ะ
texture ใช่ไหมอืม
อืมขนาดอ่ะ
ไม่อย่างนี้
อืมอันนี้มันอันเล็กไปปะ
อยากโชว์แพ็กเกจอะฉีกไปแล้วจะแบบจะให้ดูความล้อเลียนผ้าอนามัยเหมือนมากเลยอะดูมันล้อเลียนผ้าอนามัยเหมือนมากเลยทุกคนดูดิแพ็กเกจเหมือนแพ็กเกจผ้าอนามัยมากๆเลยอะดูดิมีแบบตัวหนังสือกำกงกำกับน่ารักอะ
อ๋อ ก็วันนี้เรามีขนมอะไรอีกไหม
หมดแล้ว
อ่าวันนี้หมดแล้วนะครับมาเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วที่เราจะเลือกขนมที่เราชอบที่สุดมาวันนี้นะครับอ่ะให้เชงเลือกก่อนเลย
มันผิดโผมากหรอกคือพอกินไปสักพักหนึ่งชอบมัน
เฮ้ยเฮ้ย เสียงหลงด้วยเสียงหลง
จริงๆมันเป็นมะเขือเทศที่ฉันกินได้
เออ ซึ่งเราก็จะเลือกอันนี้เหมือนกันนะครับเพราะเออมันอร่อยแล้วก็
อีคู่นี้อร่อยเฉย
แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กินมันฝรั่งแผ่นธรรมดา
มันเป็นมันหวานเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
ส่วนอันเนี้ยเราประทับใจเชียงประทับใจที่แบบเฮ้ย
รสชาติใช่ไหม
อืมมันไม่ใช่มันฝรั่งคลุกผงมะเขือเทศนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันรู้สึกเหมือนกินมันมะเขือเทศที่มันเป็นมันฝรั่งอ่ะมันทำให้มะเขือเทศกินง่ายขึ้น
อืมหอมชีสด้วยไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่เกลียดมะเขือเทศอย่างเชงจะเลือกอันนี้เป็นผู้ชนะ
นึกดูแล้วกันฉันยังประหลาดใจตัวเอง
เออเราสองคนชอบอันนี้เหมือนกันเลยสุดยอดแล้วทุกคนชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้านล่างด้วยนะครับ
แต่ถ้าถ้าเป็นเรื่องของแพ็กเกจดีไซน์ก็ให้ผ้าอนามัยนะมันน่ารักมากเลยมันล้อเลียนอ่ะ
อ่า ในเรื่องของการดีไซน์แพ็กเกจอันนี้ก็คือเข้าใจคิดแล้วก็น่ารักมาก
มันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มัชเมลโล่ธรรมดาได้ดีมากๆนะคะ
<laughs>
มัชเมลโล่มันไม่มีอะไรเลยมันแค่อุ๊ยมันก็แค่มัชเมลโล่สองสีธรรมดาชิ้นเล็กๆแต่พอเอามาทำแพ็กเกจอย่างเงี้ยแล้วมันน่ารักมาก
อืม อ่า จริงๆแอบคิดว่าตอนเปิดผ้าไอตอนที่เราเปิดซองผ้าอนามัยมันจะเป็นแบบทำให้มันละเอียดกว่านี้อะไรอย่างนี้นะเนี่ย
เออคิดว่าจะเป็นลายเหมือนผ้าอนามัย
เป็นแผ่นบางๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเอาแม่งเราทำเองแม่งเลยคลิปหน้าแล้วกี่ทีผ้าอนามัยกินได้ทำเองแม่งเลยเอามะเขือแม่ง
ไม่น่าไหว นั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราจะไปสรรหาขนมแปลกๆอะไรมาให้ทุกคนดูอีก
ครับ ซีรีส์ขนมแปลกไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับเจอกันใหม่ได้เลยคลิปหน้า
ใช่ บ๊ายบาย
เฮ้ย
แกล้งเอาไปวางในห้องน้ำมาหยิบผิดหยิบถูกเอา
เราก็มีจริงๆสมมุติว่าแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยแบบเพื่อนบอกเฮ้ยวันนี้วันนี้วันมามากว่ะ
ขอยืมหน่อยอ้ามึง
แล้วรีบจะจัดอะรีบจะจัดคว้าไปเลยอย่างเงี้ย
ทุเรศ
เข้าห้องน้ำก็จะแบบเออผ้าอนามัยกูว่าผ้าอนามัยมึงมันแปลกๆนะ
เพราะทำไมมึงหอมจัง เพราะทำไมมึงมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วย